สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นหน่วยสัปดาห์วันแม่แห่งชาตินะคะ วันแม่แห่งชาติรัฐได้กำหนดให้ตรงกับวันที่ 12 เดือนสิงหาคมของทุกปี ซึ่งวันนี้จะตรงกับวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระองค์มีพระราชกรณียกิจที่ทรงคุณประโยชน์ต่อประเทศไทยอย่างมากมายเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของคนไทยทั้งชาติ กิจกรรมในวันแม่ของเราที่เราถือปฏิบัติกันมาทุกปีคือ การนำดอกมะลิหรือพวงมาลัยดอกมะลิไปกราบไหว้แม่ แต่ปีนี้ เนื่องจากมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เราจะออกไปซื้อดอกมะลิหรือพวงมาลัยก็เป็นการเสี่ยงต่อโรคดังนั้น คุณครูจะขอเชิญชวนให้เด็กๆทำกิจกรรมศิลปะด้วยการประดิษฐ์พวงมาลัยจากกระดาษทิชชู่ไปไหว้แม่กันนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆทากาวในชั้นที่1ค่ะ ทาให้รอบเลย ทาเยอะๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวถ้าเด็กๆไม่มีพู่กันเหมือนคุณครูเด็กๆก็ใช้ไม้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเด็กๆใช้มือเด็กๆจะต้องมีผ้าคอยมาเช็ดมือนะคะ ต่อไปค่ะนำกระดาษทิชชู่มาฉีกแล้วปั้นเป็นก้อนกลมๆติดลงบนรูปภาพทีละชั้นจนครบ3ชั้นนะคะ ต่อไปเมื่อครบ3ชั้นแล้วให้เด็กๆปั้นกระดาษทิชชู่ติดส่วนประกอบอื่นๆจนครบค่ะ จากนั้นเด็กๆนำสีน้ำผสมน้ำแล้วใช้พู่กันทาลงบนส่วนประกอบของมาลัยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะได้พวงมาลัยให้แม่แล้วนะคะ
ไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย